ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ แล้วก็เป็นประจำที่จะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องราวประเด็นเกี่ยวกับด้านสังคมนะครับ กับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวิน คณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วละครับ สวัสดีครับอาจารย์อัชราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็จะชวนอาจารย์มาร่วมพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องราวของประเด็นนักสังคมสงเคราะห์ครับ เราพูดคุยเรื่องราวของปัญหาการค้ามนุษย์หรือว่าขบวนการค้ามนุษย์กันมาค่อนข้างที่จะหลายสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องราวของการดำเนินนโยบายในการแก้ไขปัญหารวมไปถึงในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาสำหรับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะครับ ในบทบาทของนักสังคมสงเคราะห์ว่ามีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ อาจารย์ครับ
ค่ะ ในบทบาทของนักสังคมสงเคราะห์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยค่ะสามารถที่จะดูแลนะคะ หรือว่าแก้ไขปัญหาในเรื่องของผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายนะคะ ทางด้านของการค้ามนุษย์เนี่ยได้หลากหลายประเด็นด้วยกันนะคะ รวมถึงเราเนี่ยนะคะยังสามารถที่จะขับเคลื่อนนะคะ ให้เกิดประเด็นในเรื่องของนโยบายนะคะ ในการแก้ไขปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่ที่สำคัญนะคะ
ครับ
ที่จะสามารถช่วยให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อค่ะ ทั้งเหยื่อของการสแกมเองนะคะ แล้วก็เหยื่อของการค้ามนุษย์เองเนี่ย
ครับ อืม
สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ
อืมครับ ทีนี้เนี่ยมาเริ่มต้นกันนะครับในเรื่องราวของปัญหานี้นะครับกับเรื่องราวของนักสังคมสงเคราะห์ว่าเข้าไปมีส่วนช่วยในเรื่องราวนี้ยังไงกันได้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ นักสังคมสงเคราะห์นะคะ ก็มีบทบาทค่ะที่สำคัญนะคะ ในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ค่ะ
ครับ
ซึ่งบทบาทของนักสังคมสงเคราะห์นะคะ ก็คือเน้นการเยียวยานะคะการช่วยเหลือเหยื่อนะคะ
อืม
หรือว่าเราสามารถทำในเชิงป้องกันปัญหา หรือว่าสนับสนุนในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะผู้เสียหายอย่างยั่งยืนได้ด้วยนะคะ
ครับ อืม
ในประเด็นของการให้การช่วยเหลือผู้เสียหายโดยตรงนะคะเช่น
ครับ
หนึ่งก็คือการประเมินความต้องการค่ะ ซึ่งนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะคะ ก็สามารถประเมินนะคะ ในเรื่องของกายจิตสังคมนะคะ เช่นสภาพร่างกาย สภาพจิตใจนะคะ ของผู้เสียหายนะคะ ประเมินความต้องการนะคะ ว่าอันไหนที่เป็นความต้องการเร่งด่วน
ครับ
นะคะ อันไหนที่เป็นความต้องการในระยะถัดไปนะคะ เช่นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะคะ ประเภทการค้า การสแกมอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อาจจะต้องการแบบที่พักนะคะ หรือว่าการ counseling หรือว่าบริการให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าการรักษาพยาบาลนะคะ ซึ่งนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็สามารถที่จะ ทำหน้าที่ประสานหน่วยงานต่างๆนะคะ ให้เข้ามาช่วยเหลือเหยื่อได้นะคะ อันที่สองค่ะ
อืม
ก็คือการให้คำปรึกษาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หลายๆคนนะคะ ก็มีปัญหาความเครียด มีปัญหาภาวะซึมเศร้านะคะ
ครับ
จากการที่ได้รับความรุนแรงนะคะ มาเป็นระยะเวลาที่นานนะคะ เช่นหลายๆคนเนี่ยถูกบังคับ
อืม
ถูกทุบตีนะคะ ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ ก็จะเกิดภาวะความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ หรือว่าสภาวะ พี ที เอส ดี นะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า Post Traumatic Stress Disorder นะคะ
อืม ครับ
นักสังคมสงเคราะห์ค่ะ ก็สามารถที่จะบริการให้คำปรึกษาค่ะ เพื่อจัดการกับผลกระทบนะคะ ทางด้านของจิตใจของเหยื่อได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ
อืม
ก็ยังสามารถที่จะส่งต่อบริการด้วย ในประเด็นไหนที่นักสังคมสงเคราะห์ไม่สามารถดำเนินการเองได้นะคะ ก็จะทำการประสานส่งต่อค่ะ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ครับ
เช่น โรงพยาบาล หน่วยงานทางด้านกฎหมาย หรือว่าองค์กรนะคะ พัฒนาเอกชนนะคะ เพื่อช่วยเหลือเหยื่อนะคะ ให้ได้รับบริการที่เหมาะสมค่ะ คุณเอ
อืม นะครับ พูดไปแล้วเนี่ยนะครับ นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรก ๆ เลยนะครับที่เข้าไปพูดคุยนะ หรือว่าเข้าไปเยียวยาในส่วนของความรู้สึก หรือว่าจิตใจต่าง ๆ นะครับของผู้เสียหายนะฮะ อาจารย์ครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของนักสังคมสงเคราะห์เองเนี่ย เขาต้องมีเทคนิคนะครับ หรือว่าขั้นตอนกระบวนการขั้นตอนยังไงในการที่จะเข้าไปหา หรือว่าเข้าไปให้ความช่วยเหลือเหยื่อสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อที่เป็นบุคคลปกติทั่วไป เหยื่อที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ หรือว่าผู้ที่เป็นกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับทางจิตเวชหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจะมีขั้นตอนในการที่จะเข้าไปยังไงกันบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เหยื่อในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาในหลายๆด้านนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ไม่มีทักษะทางด้านอาชีพนะคะ ถึงตกเป็นเหยื่อถูกไหมคะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ตกเป็นเหยื่อก็จะเป็น
ครับ
unskilled worker นะคะ แล้วพอมีข้อเสนอที่ให้งานนะคะ
อืม
ที่มีรายได้ที่ค่อนข้างสูงค่ะเขาก็รีบตะครุบนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อนะคะ
อืม ๆ
ของการค้ามนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
การฟื้นฟูและสนับสนุนในระยะยาวนะคะ เพื่อให้เหยื่อเนี่ยนะคะ ไม่ถูกกลับไปเป็นผู้เสียหายทางด้านค้ามนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเช่นการประสานในเรื่องของหน่วยงานนะคะ
ครับ
การฝึกอาชีพนะคะ ช่วยให้เหยื่อเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะที่จำเป็นค่ะ สำหรับการประกอบอาชีพนะคะ
ครับ
เขาจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความมั่นคง หรือว่าเหยื่อส่วนใหญ่เนี่ยก็มีภาวะความยากจนนะคะมีภาวะหนี้สินนะคะ
อืม ครับ
ก็จะต้องมีการประสานในเรื่องของกองทุนต่างๆนะคะ เพื่อสนับสนุนในเรื่องของการเยียวยา ในเรื่องของภาวะหนี้สิน เพราะไม่งั้นเนี่ยค่ะ เขาก็จะกลับไปเป็นเหยื่ออีกรอบหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเขายังไม่สามารถที่จะใช้หนี้สินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ต่อมาก็อาจจะเป็นในเรื่องของการสร้างความมั่นใจ นะคะ สนับสนุนให้เหยื่อเนี่ยรู้สึกว่าตนเองเนี่ยค่ะมีคุณค่าต่อสังคม แล้วก็ให้การช่วยเหลือนะคะ
อืม
ในด้านของกฎหมายต่างๆนะคะ ในกระบวนการทางด้านกฎหมาย
ครับ
เช่น การยื่นฟ้องนะคะ ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะคะ หรือว่าการคุ้มครองสิทธิ์นะคะ การพิทักษ์สิทธิ์นะคะ ของเหยื่อนะคะ เพื่อให้เขาได้รับสิทธิ์ที่เขาพึงได้รับด้วย
อืม นะครับ ก็เท่าที่ฟังอาจารย์แล้วก็มองได้นะครับว่านักสังคมสงเคราะห์เนี่ยจะอยู่กับผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่มีปัญหาที่เจอเจอกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยในแทบทุกจะเรื่องราวของเขาเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ ต้องมีคุณสมบัติในการที่จะต้องเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะครับ ทั้งด้านจิตวิทยาเองก็ดีด้านสังคม แล้วก็อีกหลายๆด้านด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับสำหรับนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยครับ
ถูกต้องค่ะ แถมนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะคะ ก็ยังมีบทบาทที่สำคัญค่ะ ในการป้องกันปัญหานะคะ
ครับ
ด้านของการค้ามนุษย์ด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าการให้ความรู้แก่ชุมชนนะคะเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อนะคะ
อืม ครับ
เช่นความรู้ในเรื่องของรูปแบบใหม่ๆนะคะ ของการหลอกลวงนะคะ หรือว่าการระวังภัยจากการเสนองานนะคะว่ามีประเด็นใดที่เราสามารถตรวจสอบได้บ้าง
ครับ ครับ
หรือว่ามีหน่วยงานใดที่จะสามารถที่จะทำให้คนที่ต้องการหางานเนี่ยค่ะ ตรวจสอบได้บ้างว่าเป็นงานที่ค้ามนุษย์นะคะ หรือว่าเป็นงานจริงๆนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความตระหนักรู้นะคะ
อืม
เพราะว่าเราก็มีนักสังคมสงเคราะห์นะคะ ในเทศบาลต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรณรงค์นะคะ ในชุมชนนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายค่ะ ให้สามารถที่จะสังเกตสังกานะคะ พฤติการที่เป็นข้อสงสัยที่จะเป็นประเด็นของการค้ามนุษย์นะคะ หรือว่าส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยค่ะ เข้าใจพฤติการนะคะ
ครับ
ว่าเอ้ยพฤติการเหล่านี้เนี่ยคือการค้ามนุษย์อย่างหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ช่วยป้องกันนะคะ
อืม
สมาชิกภายในชุมชนค่ะ จากปัญหาการค้ามนุษย์นะคะ ได้ในระยะยาวค่ะนอกจากนี้นะคะ
อืม
การทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เอกชนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยสามารถที่จะทำงานในประเด็นของ Routine to Research ได้นะคะ
ครับ
ก็คือการวิจัยจากการทำงานของเราเนี่ยแหละค่ะ เราก็ส่งข้อเสนอทางนโยบายนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหานะคะ ในแง่ของกลไกนะคะ ที่อาจจะช่วยลดความเสี่ยงของการค้ามนุษย์ได้
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญทีเดียวนะครับที่นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะครับต้องมีในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ โดยเฉพาะเรื่องราวของการกำหนดนโยบายเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ เราจะนำแนวทางไหนนะครับ หรือว่าเราจะต้องมีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ มากน้อยแค่ไหนยังไงในการที่จะมาร่วมบูรณาการในการแก้ไขปัญหาแต่ละเคสแต่ละอย่าง หรือว่าในเรื่องราวของการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ การทำงานในระดับนโยบายนะคะ ก็เป็นประเด็นที่สำคัญค่ะ เพราะว่า นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยเราทำงานอยู่กับปัญหาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ข้อเท็จจริงนะคะ แล้วเราก็จะมีหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วย แต่เราอาจจะไม่ได้มีการเก็บและรวบรวมข้อมูลค่ะที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การเก็บและรวบรวมข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ยค่ะ ก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้เกิดข้อเสนอทางนโยบายนะคะ เพื่อที่จะไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ ในเชิงนโยบายได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังสามารถที่จะทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐค่ะ เพื่อที่จะเสนอแนวทางนะคะ ในการปรับปรุงกฎหมายแล้วก็มาตรการในการป้องกันนะคะ เรื่องการค้ามนุษย์ได้ นอกจากนี้นะคะ นักสังคมสงเคราะห์ระหว่างประเทศนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานนะคะ กับองค์กรระหว่างประเทศนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พวกกลุ่ม ไอ โอ เอ็ม นะคะ
ครับ
ยู เอ็น โอ ดี ซี นะคะ หรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะส่งเสริมในการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ์ค่ะ
อืม
ของมนุษย์นะคะ ในระดับระหว่างประเทศได้ด้วยนะคะ เพื่อขยายความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาในระดับนานาชาติค่ะ
อืมครับก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญทีเดียวที่จะต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในทุกภาคส่วนแล้วก็ใน เรื่องของผลลัพธ์นะครับที่ได้นะฮะหรือว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวของผลสำเร็จต่างๆที่นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือในเคสต่างๆเนี่ยนะครับอาจารย์ครับเป็นที่น่าพอใจแค่ไหนยังไงบ้างไหมครับหรือว่าจะมีเคสหรือว่ากรณีไหนที่เห็นเด่นชัดเห็นเป็นที่ประจักษ์กันได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะ นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็ยังมีจำนวนอยู่ที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ในปัจจุบันนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับความต้องการนะคะ ของภาครัฐนะคะ แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะ ที่ต้องการองค์ความรู้นะคะ ทางด้านของสังคมสงเคราะห์นะคะ ของนักสังคมสงเคราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่รัฐบาลค่ะ ก็จะต้องให้การสนับสนุนนะคะให้สถาบันที่ผลิตนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะ
ครับ
ช่วยกันผลิตนักสังคมสงเคราะห์ที่มีคุณภาพนะคะ เข้ามาหนุนเสริมนะคะ
อืม
ในการแก้ไขปัญหาค่ะ แล้วก็ในงานที่มีความเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวข้องอะนะคะ ในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ต้องการนะคะ วิชาชีพสังคมสงเคราะห์นะคะ โดยตรงคนที่จบสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะ เพราะว่าต้องมีการทำงานในเชิงลึกนะคะ
ครับ
ร่วมกับกลุ่มเปราะบาง หรือว่ากลุ่มที่เป็นผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีองค์ความรู้อย่างลึกซึ้งนะคะ
อืม
ทางด้านของการให้คำปรึกษา การช่วยเหลือเหยื่อ การวิเคราะห์กายจิตสังคมนะคะ หรือว่าการ fact finding นะคะประเด็นที่เป็นข้อพิจารณานะคะ
ครับ
เพื่อนำมาใช้นะคะ ในการสร้างดุลพินิจในการแก้ไขปัญหาให้กับผู้เสียหายในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องการคนที่จบตรงแล้วก็มีองค์ความรู้นะคะ
อืม
ที่สำคัญนะคะ ในการที่จะช่วยนะคะ ในประเด็นต่างๆเหล่านี้
อืมครับทีนี้เนี่ยเท่าที่มองนะฮะจากของวิชาชีพนี้เนี่ยนะครับก็คือ สังคมสงเคราะห์ศาสตร์นักสังคมสงเคราะห์ก็คือมันก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับด้านสังคมที่จะต้องเข้าไปสงเคราะห์หรือว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลเยียวยาสำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสเนี่ยนะครับอาจารย์ครับทีนี้เนี่ยในส่วนของคุณสมบัติบ้างดีกว่านะครับเผื่อว่าหลายๆคนที่ฟังแล้วเนี่ยเอ๊ะอยากจะไปเรียนคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์หรือว่าอยากจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะครับอาจารย์ครับเขาต้องมีคุณสมบัติอย่างไรต้องมีความชอบในเรื่องราวอะไรยังไงเป็นพิเศษบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะในประเด็นแรกเลยนะคะก็คือต้องเป็นคนที่มีใจรักค่ะในการพูดคุยนะคะให้คำปรึกษานะคะหรือว่าให้การดูแลนะคะผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางทางด้านต่างๆนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเขาว่าเราต้องทำงานกับคนนะคะซึ่งข้อดีนะคะของการทำงานเป็นนักสังคมสงเคราะห์ก็คือเป็นงานที่ไม่สามารถที่จะใช้
อืม ครับ ครับ
เอ ไอ เข้ามาทดแทนการทำงานได้นะคะเพราะว่าเป็นงานที่ต้องทำงานเชื่อมโยงกับมนุษย์โดยตรงเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจของการเป็นมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นงานที่มีความยั่งยืนค่ะอย่างที่สองนะคะนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็จะต้องเป็นนักประสานนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นนักประสานสิบทิศก็คือประสานนะคะหน่วยงานต่างๆเพื่อให้การช่วยเหลือนะคะแล้วก็เยียวยานะคะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืมๆ
support เหยื่อนะคะหรือว่าผู้เสียหายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีใจรักในเรื่องของการ
ครับ
communicate การสื่อสารการประสานงานนะคะอันที่สามก็คืออาจจะต้องมีความอดทนอดกลั้นนะคะเพราะแน่นอนว่าการทำงานทางด้านสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะเราทำงานกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มผู้ตกทุกข์ได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมค่ะกับผู้เสียหายเนี่ยก็เป็นประเด็นที่เราอาจจะเก็บเอาอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ค่ะกลับมาเป็นความทุกข์ของเราเองนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจในระยะยาวได้
อืม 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 <chuckles> อืม เออครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีความมั่นคงนะคะแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นนะคะทางด้านของจิตใจนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือแน่นอนว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่งานหรอกค่ะที่เราทำด้วยมีความสุขด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วแถมยังเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงด้วยค่ะ
อืมนะครับอย่างที่อาจารย์บอกก็ถูกนะครับเพราะว่าแน่นอนแล้วว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยเรื่องราวของ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือว่าวิวัฒนาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้อาชีพหลายๆอาชีพเนี่ยนะครับอาจารย์ครับอาจจะถูกทดแทนด้วยปัญญาประดิษฐ์เองหรือว่าสมองกลเองเนี่ยนะฮะแต่ว่า อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความรู้สึกหรือว่าความเข้าใจที่มาจาก in mind นะฮะหรือว่ามาจากความรู้สึก ลึกๆในใจของคนจริงๆเนี่ยมันยากเหลือเกินครับที่เทคโนโลยีหรือว่าเรื่องราวของปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะเข้ามาแทนที่ได้นะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็แน่นอนแหละครับว่าคุณสมบัติต่างๆนะครับก็เป็นคุณสมบัติที่อยู่ในใจของคนหลายๆคนอยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็นคุณสมบัติที่หลายๆคนเนี่ยพึงมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะต้องมาเสริมสร้างอะไรกันเยอะแยะแต่แน่นอนแหละครับว่าเรื่องของการที่เราจะเสริมสร้างเขาเรียกว่าจิตวิญญาณของการเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยให้มีความรู้สึกนึกคิดที่อยากจะช่วยเหลือสังคมอยากจะช่วยช่วยเหลือคนอื่นอย่างจริงจังเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องมีการฝึกฝนหรือว่าต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะคะในการเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะคะก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้นะคะ
อืม
ตอนนี้เราก็พิจารณาพอร์ตกันอยู่นะคะ
อืม
คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ทั้งศูนย์รังสิตนะคะ แล้วก็ศูนย์ลำปางนะคะ ซึ่งก็จะเปิดรับรอบที่สามนะคะของระดับปริญญาตรีนะคะ
ครับ
ของคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะ
อืม
ในอีกประมาณไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็มาสมัครกันได้ค่ะ ส่วนใครที่คิดว่างานสังคมสงเคราะห์อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถนัดนะคะ
ครับ อื
อยากจะเป็นนักพัฒนาสังคม
มๆ
นักพัฒนานโยบาย
ครับ
มากกว่า อยากจะเป็นนักขับเคลื่อนนโยบายนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูในหลักสูตรของนโยบายสังคมและการพัฒนาได้
อืม
ซึ่งเรามีหลักสูตรทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เรียนหลักสูตรสี่
อืม
ปีที่ท่าพระจันทร์ค่ะ ก็สอบถามได้นะคะ ที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อืมก็น่าสนใจแล้วก็ไปสมัครเรียนกันได้นะครับขอพูดคุยอีกนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นของการที่หลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะมองนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยว่าเป็นคนที่อาจจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นหรือว่ามีความที่จะต้องช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงจังอาจจะมองด้วยด้วยซ้ำนะครับว่าสังคมต้องมาก่อนคนอื่นต้องมาก่อนความสุขส่วนตัวเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนักสังคมสงเคราะห์เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์หรือว่าต้องมีการที่จะต้องเสียสละมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วนะคะ ทุกอาชีพค่ะ ไม่เฉพาะนักสังคมสงเคราะห์นะคะ
ครับ
work life balance เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีดุลยภาพนะคะ ระหว่างความสุขนะคะ กับสิ่งที่เราชอบแล้วก็การทำงานนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเรามีความสุขกับการทำงานด้วยก็เป็นเรื่องที่ดี
อื
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ม
การที่เราทำงานค่ะ เราก็จะต้องมีการวางนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยไว้ที่ทำงาน จากนั้นเนี่ยพอกลับมาบ้านเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีผลต่อสภาพกายแล้วก็สภาพจิตนะคะ
อืม
ของคนที่ทำงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เวลานะคะ ในช่วงที่เราไม่ทำงานเนี่ยค่ะ กับความสุขนะคะ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ระหว่างวัน เช่นการดูทีวีนะคะ การทำในสิ่งที่ชอบ การกินอาหารที่ชอบนะคะ
ครับ
แล้วก็วางสิ่งที่เป็นความเครียดในเรื่องของทำงานเนี่ย เก็บเอาไว้ที่ทำงานไม่ต้องนำกลับไปที่บ้านเนี่ยค่ะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับทุกๆอาชีพไม่เฉพาะแต่นักสังคมสงเคราะห์ค่ะ
อืม อืมนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของนักสังคมสงเคราะห์เองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นศิษย์เก่านะครับของทางคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับอาจารย์ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ที่เป็นนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็ได้ไปปฏิบัติงานจริงว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเรียนกันหรือว่าทุกทุกอาชีพแหละครับอาจารย์เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกอาชีพเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีเรียนในเรื่องราวของทฤษฎีซึ่งนำไปสู่การปฏิบัตินะครับหรือว่าการเอ่อเรียนภาคปฏิบัติก็มีเหมือนกันทีนี้เนี่ยในเวทีจริงสนามจริงในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะฮะมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีการที่ต้องฝึกฝนหรือว่าฝึกปรืออะไรเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนยังไงอีกบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะหลายๆคนนะคะก็คงจะรู้ถ้าสมมติว่ามีประสบการณ์การทำงานนะคะในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะก็จะไม่มีใครคอยดูแลเรานะคะเหมือนในระบบมหาวิทยาลัย
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกงานเนี่ยค่ะก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญเลยนะคะที่จะเป็นการเตรียมตัวนะคะนิสิตหรือว่านักศึกษานะคะให้สามารถที่จะเข้าไปทำงานนะคะแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะทางด้านของอารมณ์ความคิดความรู้สึกนะคะ
อืม ครับ
ในสภาพแห่งความเป็นจริงในโลกของการทำงานแห่งความเป็นจริง
อืม
อย่างคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์เนี่ยก็จะมีการฝึกงานทั้งหมดสามฝึกด้วยกันนะคะก็คือฝึก
ครับ
case work ฝึก group work นะคะแล้วก็ฝึกในส่วนของสิ่งที่ตนเองสนใจนะคะแล้วก็มีชั่วโมงในการฝึกนะคะทั้งหมดเนี่ยเกือบแปดร้อยชั่วโมงด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีภูมิคุ้มกันเพราะว่าเราได้มีประสบการณ์การทำงานนะคะกับโลกภายนอกและในส่วนหนึ่งของการฝึกงานพอเราเข้าไปทำงานนะคะในสถานการณ์จริงๆเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เราพอที่จะรู้แล้วก็เข้าใจในการปฏิบัติตัวหรือว่าการปรับตัวกับสังคมที่อยู่ภายในที่ทำงาน
อืม โอ้โฮครับ อืมซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวของการฝึกงานเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับในเรื่องราวของการที่จะจบออกมาเป็นบัณฑิตหรือว่าการที่จะจบออกมาเป็นผู้ที่จะปฏิบัติงานจริงในหน้าที่นั้นๆเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าการฝึกงานก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วครับอาจารย์การฝึกงานมันก็แค่การฝึกเฉยๆมันไม่ได้จริงจังอะไรอาจารย์อยากจะบอกเรื่องราวของประเด็นนี้ยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วการฝึกงานเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเราฝึกเนี่ยนะคะอย่างจริงจังนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปทำงานในสถานที่นั้นได้เลยถ้าสมมุติว่าเขาสนใจที่จะจ้างเราต่อเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
มันไม่ใช่แค่การเข้าไปฝึกงานเพื่อให้จบการศึกษาแต่มันเหมือนกับการ
ครับ
pre-employment เพราะว่าถ้าเขาเห็นหน่วยก้านว่าเราสามารถทำงานได้ดี
อืมๆ
ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ ก็จะมีนักศึกษาที่เข้าไปฝึกงานค่ะ ในรอบที่สามเนี่ยค่ะในฝึกที่ตัวเองสนใจนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้รับการจ้างงานต่อทั้งในองค์กรในประเทศ องค์กรเอกชน แล้วก็องค์กรระหว่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตั้งใจทำงานในการฝึกงานเนี่ยค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะที่สะท้อนศักยภาพของเรา
ครับ
แล้วก็ทำให้เขาเห็นว่า เขาเนี่ยควรที่จะจ้างงานเราต่อหรือไม่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกๆคนนะคะที่อยู่ในช่วงของการฝึกงานเนาะตั้งใจที่จะฝึกงานค่ะ
ครับ
เพราะว่าการฝึกงานเนี่ยแหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้เกิดการจ้างงานต่อได้ในอนาคตค่ะ
อืม นะครับ ก็เป็นประเด็นของนักสังคมสงเคราะห์นะครับ ในส่วนของบทบาทในสังคมไทยนะครับ ในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านสังคมแบบไหนอย่างไร ปัญหาเรื่องราวของพวกสแกมที่หลอกลวงคนไปทำงาน เรื่องราวของการที่จะเยียวยาจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนแหละครับว่านักสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะครับ ก็คอยที่จะให้ความดูแลนะครับ ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็จะประสานในส่วนของหน่วยงานต่างๆ ที่จะช่วยเหลือได้นะครับ ให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้นะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเฉพาะหน้าก็ดี หรือว่าอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ อาจารย์ครับ ในช่วงท้ายแล้วครับ อาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากเพิ่มเติมกันอีกบ้างไหมครับ อาจารย์ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะ ก็ได้มีการเปิดหลักสูตรนะคะ
ครับ
Social Policy and Development นะคะ ภาคภาษาไทย แล้วก็ภาคภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
เป็นหลักสูตร สี่ ปีในระดับปริญญาตรีนะคะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายนะคะ แล้วก็ชอบนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะกับมนุษย์สังคม
อืม
แล้วก็ชุมชนนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ
ครับ
ที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัชรา ชลายนนาวิน คณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ อาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ แล้วก็สามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ด้วยทาง Rtarf YouTube Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ